สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบสองจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันพฤหัสมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า ผลฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่ยี่สิบห้าสำหรับนอยมัดรวม เลขเด่นจ้าสามกับห้าวิ่งลูดจากกันสอง สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจสามตัวบนคือศูนย์สี่แปด ล่างเก้าหกอ่าพลาดไป สำหรับรอบพิเศษจากเก้าสามหนึ่งสำหรับสามหนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะสุดเด่นของเฮามาเด่นสามวิ่งรูดสามจะรอบพิเศษบนจะโอ้โหจับคู่พลาดไปจับให้สูงมาเล็กต่ำเนาะ สองตัวล่างรอบพิเศษจะหาศูนย์หาศูนย์ไปบ่ถึงอีกเนาะหาหกหาเจ็ดหาแปดหาเก้าเข้ามาหาศูนย์สำหรับสุดเด่นของเฮารอบรอบพิเศษนี่คือเด่นมาบนมาล่างจับคู่ผ่านบนล่างเลยเนาะสามหนึ่งหาศูนย์โอ้โหตรงๆเลยเนาะจ้ะ สำหรับรอบปกติจะสี่หกสองเข่าสองหกจากกัน เน้นพิษตัวจ้ะ สองตัวล่างรอบปกติสามแปดสำหรับสามแปดไปบ่ถึงอีกเสียดไปอีกเนาะถึงสามเจ็ดจะมาสามแปดโอ้โหน่าเสียดายตัวที่จับคู่บ่ได้ตัวที่บ่ได้จับคู่นี่โอ้โหเด้งมาดีดีอ่าสำหรับ โอ้ อ่าสำหรับสามแปดนี่คือเขาเด่นสามวิรุธสามเนาะ เดี๋ยวก็มากลมซะเนาะ อ่าเด่นสามวิรุธสามของเฮามาเด้งเด้งจะสำหรับรอบปกติจะสำหรับรอบ วี ไอ พี จะเจ็ดหนึ่งหนึ่งพลาดไปโอ้มาเบิ้ล สองตัวล่าง วี ไอ พี จะสามหนึ่งอือหือตัวที่ไปบ่ถึงตัวที่บ่ได้จับนี่คือมาแบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะเด่นสามดูสามของเฮามาเด้งๆแต่สำหรับมื้อนี้ จับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหน่าเสียดายเนาะสำหรับสุดสามตัวของเฮาอันนี้คือพลาดไปเนาะ อันนี้คือผล ฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบห้าตามนี้เลยเนาะแนวทางของเราเลขเด่นคือว่าปังเนาะจากมื้อนี้ เลขเด่นนี่คือมาครบ สามน้อยเลยเนาะจะรอบปกติเนาะ แต่จับคู่พลาดไปถูกรอบเลยเนาะจะจับคู่เข้าแค่ ชุดกันหกสองสองหกเนาะจ้ะโอ้โห ผลก็คือตามนี้เลยเนาะจ้ะ ใส่วิ่งใส่หลุดถ้านำไปวิ่งไปหลุดถือว่าปังอยู่เนาะ สำหรับ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนี่ วี พี แนวทางของไอ้จอยเมื่อวานสำหรับฮานอย แยกน้อยนี่คือมาคือเด่นชนกันหนึ่งหนึ่งเนาะรอบพิเศษกับรอบ Vip เบิ้ลมาหนึ่งหนึ่งรอบ Vip จ้ะอ่าสำหรับฮานอยแยกน้อยเมื่อวานก็ถือว่าปังจะซับน้อยมาครบสามน้อยเต็มเต็มจ้ะรอบพิเศษจับรอบพิเศษนี่คือสามตัวบนเลยเนาะเก้าสามหนึ่งอ่าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าลักลอยจากเก้าหนึ่งสามสาหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสามโอ้โห สำหรับรอบปกติตรงๆจะสามแปดสำหรับรอบ Vip นี่คือเขามาเปิดหนึ่งหนึ่งเนาะเขาเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้ะอ่าสำหรับแยกน้อยวาดกับปังเลยจ้ะเด้อ อ่าสำหรับ มัดรวมของเฮา มาเลขเด่นจับคู่เขาน้อยเดียวเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น สี่เจ็ด วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจากเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหาแนวทางของไอ้จอยมือนี่คือชนกันหลายเด้อจ้ะ ทั้งศูนย์ศูนย์แยกน้อยก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เด่นชนจ้ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสำหรับห้าน้อยมัดรวมก็คือหกชนจ้ะห้าน้อยมัดรวมนี่หกชนสามสามตัวสามสูตร สองสูตรโอ้โหสำหรับแยกน้อยก็คือหกชนอีก แยกน้อยเมื่อวานก็หกชน หนึ่งชนอ่าเพราะฉะนั้นเบิ้ลเมื่อนี้ขอการหายแค่หกหกพอจะสำหรับ มัดรวม ตัวกันจ้ะ หกเจ็ด หกแปดหก เก้าหกศูนย์ สามตัวบนเจ็ด เอาหกเจ็ดสี่ หกสี่หก สามเจ็ดเก้า สี่หนึ่งหนึ่งจ้ะ สำหรับตัวเน้นน้อยมัดรวมวันนี้ขอเน้นไปที่หกสี่หก กับสี่หนึ่งหนึ่ง ตัวกันจะเน้นไปที่หกแปด หกศูนย์ เบิ้ลหกหกเน้นไว้ด้วยละค่ะเนาะวางแค่หกหกจะเบิ้ลเล็กเบิ้ล เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่แปดสี่เจ็ด สำหรับมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip จ้ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบใดนี่ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะแนวทางมีข่าวไม่รู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า